สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tawan Sakura กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมอะไรเนี่ย ก็คือว่างงไปหมดแล้วนะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในเกมอะไร กำลังเล่นเกมอะไรอยู่เพราะอ่านภาษาอังกฤษเกมไม่ออกนะจ๊ะ อุ๊ย เสียมารยาทต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ เราอยู่กับเกมสวนสัตว์นะจ๊ะอ่ะใครเคยเล่นเกมนี้มั่ง คอมเมนต์บอกหน่อยนะจ๊ะ ใครเคยเล่นเกมนี้มั่ง แบบหนาขอ นี่ ตอนนี้เกมเขาอัปเดตแล้วนะทุกคน ก็คือใครเล่นสูงๆเนี่ยก็จะมียีราฟมานะจ๊ะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะทำภารกิจหาตัวยีราฟนะจ๊ะ มาให้เป็นเพื่อนกันน้องตัวนี้นั่นเอง เพราะว่าน้องตัวนี้เนี่ย เห็นไหมเขาอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนี่ทุกคน ไม่จะบอกด้วยว่าเขาอัปเดตให้มี อะไรเขาอัปเดตให้มี มี เขาอัปเดตให้มี พาการผสมพันธุ์เกิดขึ้นเห็นไหมน้องน่ารักมาก นี่ตรงนี้ก็มีนะจ๊ะไม่ใช่แค่น้องตัวนั้นตัวเดียวเนาะไหนอยู่ไหนนี่ นี่จ้าน้องตัวเล็กตรงนี้นะจ๊ะ ใครไม่เห็นก็ต้องขอโทษด้วยนะพอดีว่า <laughs> ทำไม่เป็น ไก่ใหญ่ไม่เป็น น้องช้างยังไม่เกิดเลยอ่ะน้องช้างยังไม่เกิดเลยผสมพันธุ์ไปตั้งนานแล้วอ่ะไป เริ่มเกมกันเลยทุกคนก็คือว่าเนี่ยเราจะพยายามนะจ๊ะนี่เอาตัวไหนไปนะกระโดดอือดึงเอาตัวยีราฟไปด้วยไปไปให้เขาเจอเพื่อนเขาดีกว่าหนอ ไปกัน ลาลาลาพ่อครับพ่อครับรอผมกลับสิครับบ้า โอ้ยไม่ได้ลูกๆว้าวยีราฟตัวนี้คือแบบเวลาถ้าเราจะลงนะก็คือว่ามันจะเหวี่ยงคอนะทุกคน ก็คือว่าในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะหาตัวเมียไปผสมพันธุ์เพิ่มด้วยนะจ๊ะ นี่แน่ชนให้มันตายนี่อืมอืมนี่นี่นี่เนี่ย ว้ายอ่ะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้นะจ๊ะไปลองดาวน์โหลดมาได้เนาะ ดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และ Play Store เลย ถ้ารู้อยู่อย่างนี้ไปดาวน์โหลดกันสิรออะไร ไปวู้ฮู้มาใครที่อ้อยชน อ้อยทุกคนแป๊บหนึ่งนะโอ้ลืมลืมแป๊บแป๊บ
จริงปะเนี่ย ปีสองพันยี่สิบแล้วยังมีคนที่ไม่
ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงเนี่ยต้องขอโทษนะพอดีว่าเอออันนี้เนี่ยทุกคนก็คือว่าเนี่ยเราอะลืมปิดเน็ตอาจารย์แป๊บว้ายโอ้ยแป๊บนะระหว่างนี้ก็ขอเงียบก่อนเนาะ ปิดเน็ตปิดได้ไหมปิดเน็ตปิดได้ไหมมาอุ้ยเดี๋ยวมีคนแอบดูรหัสก่อนนี่เลย อุ้ยเสียงร่วงนะน่าสนใจเป็นเสียงที่ของที่เราเป็นคนเนาะไหนอะทีนี้ก็เวลาเราโหลดขั้นแรกจะต้องมีเน็ตนะจ๊ะแต่พอได้ไปนำปิดเน็ตได้เลยเนาะว้ายน่าเอาละเดี๋ยวรอเอาแต่นี่ตัวเมียเจอตัวเมียแล้วทุกคน ไอเอาละวันนี้เนี่ยฉันคือช้างตัวใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน เฮ้ยเจ้านายปล่อยพวกเราไปเดี๋ยวนี้ อุ้ยนี่ตัวนี้ไม่ได้เจอนาน คือไม่ได้เจอนานมาก ตอนนี้เรามี ภารกิจอย่างหนึ่งนะจ๊ะอย่าเพิ่งลืมภารกิจของเราเนาะ ก็คือว่าเรามีภารกิจหนึ่ง เอา ไปเอาสัตว์เนี่ยไปผสมพันธุ์อ้าว นี่ทุกคนได้แล้ว yes ต่อไปนะจ๊ะ ก็คือวันนี้เสียงจะไม่ชัดหน่อยนะ พอดีว่าไม่ได้ใส่หูฟังเนาะ แบบหนึ่งนะ น้องยีราฟว้าเห็นไหมวงกลมจะใหญ่มาก เพราะว่าคอน้องกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย ใครรู้จักยีราฟมั่งใครเคยไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วเฮ้ยยีราฟเนี่ย ตัวใหญ่จังเลยอะไรแบบนี้นะจ๊ะ <laughs> เอาล่ะ อ่าไปกันเลยดีกว่าเนาะจ๊ะอุ๊ย ถ้าเราเจอสัตว์ตัวหนึ่งแล้วนะจ๊ะ เราจะมาล่าสัตว์ให้ดูกันวันละตัวเนาะ ก็คือว่าถ้าเกิดฉันเจอสัตว์ตัวใหม่เนี่ย เดี๋ยวจะเอามาลงนะจ๊ะ นี่เนี่ย ว้ายอ่ะมา อ้าวเอาไม่ ไม่ นะไม่ มีโซมี I love this is to from my lovely มาเขาบอกว่าอังเปา สรุปเธอจะมาอัดคลิปหรือเธอจะมาร้องเพลงนั่นสิ ถ้าเกิดว่ามันเกินเวลาที่ YouTube เขาให้ไอ้นี่แล้วนะ ถ้าเกิดว่ามันเกินเวลาที่ YouTube เนี่ย เขาอาจนะจ๊ะเราจะเอ่อ ออกจากเกมเนาะก็คือว่าถ้าเกิดวันนี้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าเอ่อ อาจจะยังไม่เจอสัตว์ตัวนั้นก็ได้ จำได้ว่าวันนี้เจอยีราฟ The Rock ด้วย เจอยีราฟเอ้ยนี่ช้างตัวเมียนี่เนี่ยเอาไปเลย เจอแต่สัตว์ที่เราจะเอาไว้ไปผสมพันธุ์นะทุกคนคือแบบ เราไม่เจอตัวที่เราต้องการน่ะตัวแบบ ตัวที่มันฉลาด ตัวยีราฟ The Rock ม้าสายฟ้าอะไรแบบนี้ไม่ได้เจอเลยนะ เมื่อเช้าจำได้ว่าเจออยู่นะ แต่เก็บไม่หมดอะดิว้าย ช้างตัวนี้เผลอไปชนคนเละเลยมัวแต่คุย <laughs> ไป ใคร ตอนนี้ใครที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้นะจ๊ะ ใครเห็นสัตว์ตัวที่ ที่เราบอกเมื่อกี้นะ บอกเราด้วยอ้อตายอุ้ยนี่ตอนนี้เออมามาจ้ามาจ้ามาผสมพันธุ์เราจะกลับไปดูกันก่อนนะว่าคู่แรกเนี่ยมันคือคู่ไหน แล้วคู่สุดท้ายคือคู่อะไรมาดูกัน อุ้ย น้องยีราฟมาเดี๋ยวอัปเกรดกรงอัปเกรดไม่ได้อีกโอ้แม่เจ้า นี่คือกรงยีราฟนะจ๊ะนี่คือภาพที่เรานะจ๊ะถ่ายมาได้เนาะแป๊บนึงขออนุญาตเอาน้องลูกน้องวัวนะ ลูกน้องวัวอยู่ในนี่ลูกลูกลูกน้องวัวเอาตัวนี้ไปด้วยนะจ๊ะอ่ะไปเป็นสัตว์ตามนะจ๊ะลุย ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นเกมนี้เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกช่อง Tawan Sakura กันไว้ด้วยนะไงไงพากราบว่ายังไงล่ะ เจ้าโคก พากราบผมเจอวัวตัวเมียเอาได้ได้ได้มามามาเดี๋ยวพ่อเอาไปเองมา ครับพ่อ อืมดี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 แกนี่มันฉลาดนะเนี่ยนี่เจอช้างตัวใหญ่จ้านี่พังทลายให้มันหมด สิ้นไปโอ้พยายามไม่อยากเตะสัตว์นะเนี่ยโอ้ย สัตว์พวกนี้ไม่หลบอ่ะ ปล่อยมันเถอะเนาะ นี่เราก็จะได้เค้กเพิ่มโอ้ยนี่ไงคุณยีราฟเพื่อนเพื่อนที่เราต้องการแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการตัวนี้นะว้ายอ่ะ นี่คือเราจะต้องแบบแอบวิ่งซิกแซกนี่โอ้ย นี่นะจ๊ะโอ้แม่เจ้าพระเจ้าจอร์จมันยอดมากอังเปาเธอจะมาร้องเพลงใช่ไหมใช่ <laughs> อันนี้คือหยอกเล่นนะจ๊ะทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบคลิปนี้ก็ดูคลิปนี้กันจนจบด้วยนะถ้าเกิดว่ามันไม่ดีเนี่ยบอกได้นะจ๊ะเดี๋ยวจะได้ลงคลิปใหม่เนาะจะไม่ลงเกมนี้ละถ้าเกิดใครไม่ชอบนะจ๊ะ บอกกันมาได้นะในคอมเมนต์นะ ก็เห็นมีก็ตอนช่วงนี้จะไล่ตอบคอมเมนต์นะจ๊ะทุกคนก็คือว่าใครคอมเมนต์มาก็คือแบบจะไล่ตอบนะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือแบบ ก็มันเหงาเนาะไม่มีอะไรทำก็เลยไปนั่งดูคอมเมนต์ว่ามีใครคอมเมนต์มาหรือเปล่าอ้าวมีก็เลยมาไปดูซะหน่อยนะจ๊ะว้า อังรับเราจะไปไหนกันลิงรับเออน่าลูกเดี๋ยวพ่อจะพาไปเองไม่ต้องห่วงนะจ๊ะหนูน้อยเดี๋ยวป้าจะพาหนูไปเองเฮ้ยช่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยีราฟตัวเมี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 ย รับกล่องนะจ๊ะแล้วก็อ้าว my god what นี่แน่มันจะเหวี่ยงคอเราทุกคนเห็นไหมว่าให้เราออกเองไม่ออกข้าไปเองโอ้ย นี่จ้ายีราฟตัวเมียอืมอืม เรียบร้อยจ้ะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยสวนสัตว์เราเล็กไปหน่อยนะทุกคนพอดีว่าก็คือแบบเริ่มยังไม่เยอะนะ เราไม่ได้สร้างเยอะขนาดนั้นนะจ๊ะ โอเค โอ้ย เอ้ยเพื่อนวิ่งดีๆหน่อยดิ อ้าวหนังบ้าฉันวิ่งหนีดีกว่าไม่ทัน อ้ายฉันก็ไม่ทันฉันก็ไม่ทันอ้าวไม่ฉันจะเล็งตัวนั้นไม่มันโดนเออโดนจับแล้ว ต่อไปฉันจะเล็งตัวนี่ กระบือมันจะเอ้ยย่า มานี่ซะดีดี มานี่ โอ้ยเจ้านายอย่าทำฉันเลยฉันเจอลูกฉันเถอะไม่ได้ อุ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรทุกคน ใครเห็นไหมเมื่อกี้ใครเห็นตัวอะไรไหม เมื่อกี้มันเขียนว่าอะไรนะ ถ้ามันเป็นตัว M แสดงว่าเอาไว้ผสมพันธุ์จ้ะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวแบบอักษรตัว N นะจะเป็นตัวใหม่เลยทุกคนใครเจอตัวนั้นน่ะเมื่อกี้เพิ่งเห็นเลยเมื่อกี้วิ่งผ่านมา อ๋อต้องขอโทษด้วยนะทำให้ทุกคนพลาดฉากเด็ดอ่ะโอ้เมื่อกี้เจอแล้วแท้ๆหรือเปล่าใช่ไหม เมื่อกี้เห็นเจอเป็นตัวสีแดงนะสีแดงหรือสีอะไรนะทุกคน ไม่รู้สิ ไม่รู้ว่า สีแดงหรือสีอะไรนะถ้าเกิดเป็นสีแดงออก ถ้าเกิดเป็นสีแดงเนี่ยแล้วชี้เป็นสามเหลี่ยมนะแสดงว่าอันนั้นแหละใช่เลยตัวใหม่ที่เรากำลังตามหาแต่ว่าเมื่อกี้เราทำมันหายรีบไปตามมันเร็วก่อนที่มันจะหายตัวไปนี่เนี่ยพังถล่มถล่มที่นี่ให้ตายให้แหลกให้สิ้น เชิงอ๋อโดนช้างเหวียงแต่ไม่เป็นไรก็ยังไม่ตายนะจ๊ะก็เดี๋ยว จะตีวะ เมื่อกี้ใครเจอมั่งอ่ะกำลังตามหาอยู่เลยอ่ะว่ามันอยู่ไหนเนี่ยเออย่าขอบคุณมากนะเจ้ายีราฟโอ้ย เออตายเลยอ่ะ อืมงั้นเราจะกลับไปที่ซูกันดีกว่านะทุกคนไปที่สวนสัตว์ของเรานะจ๊ะ โอ้ย ก็ สรุปว่าวันนี้นะครับภารกิจของเราก็คือเฟลแต่ว่าเราเจอตัวที่เราจะผสมพันธุ์ด้วยเย้แล้วเขาน่ายินดีมากเลยนะที่เขาเนี่ยอัปเดตมาให้ใหม่นะจ๊ะก็คือว่าอัปเดตมาสามารถผสมพันธุ์ได้หรือเขามีอยู่แล้วนะบอกเราด้วยนะโอเคปะ เพราะฉะนั้นนะจ๊ะสำหรับวันนี้เนี่ยช่อง Tawan Sakura ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายก่อนลาจากกันวันนี้ก็อย่าลืม ไลค์ข้อตกลงของเราทุกวัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่เราลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกท่านนะครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายสรุปว่าภารกิจ fail อะทุกคนโห เมื่อกี้ถ้าเกิดไม่วิ่งเลยนะ จบเลยอะโอ้บ๊ายบายนะทุกคนงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงคลิปใหม่นะจ๊ะก็คือว่าช่วงนี้เราจะไม่ได้ลงไม่ค่อยได้ลงเลยนะเพราะว่า ทุกคนสังเกตไหมว่าทำไมเราเนี่ยไม่ลงคลิปเพราะว่าเราเนี่ยนะติดงานออนไลน์มากเลยนะจ๊ะโอเคไหมงั้นสำหรับวันนี้ช่อง Tawan Sakura ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายหูไม่ได้ลงคลิปนะต้องขอโทษด้วยนะทุกคนพอดีว่าเราไม่ค่อยได้ลงคลิปนะจ๊ะ ว้ายพอกด <laughs> ไปแล้ว